กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.เนรมิตปรากฏการณ์แห่งแสงสีริมแม่น้ำเจ้าพระยาสุดยิ่งใหญ่กับการจัดงาน VIJIT CHAO PHRAYA สองพันยี่สิบสี่ สร้างบรรยากาศและสีสันให้กับแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยแสงไฟและการแสดงทางวัฒนธรรมในยามค่ำคืนกระตุ้นการเดินทางท่องเที่ยวส่งท้ายปีดึงดูดนักท่องเที่ยวชาวไทยและต่างชาติเข้าร่วมงาน
ครับก็ก่อนอื่นต้องขอบคุณพี่น้องประชาชนนะครับที่ให้ความสนใจกับงาน VIJIT CHAO PHRAYA ตลอดระยะเวลาที่ล่องเรือนะครับสองข้างสองข้างทางสองข้างฝั่งเนี่ยก็จะมีพี่น้องประชาชนมาให้ความสนใจเป็นจำนวนมากนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าตลอดระยะเวลาหนึ่งเดือนที่เราจัด VIJIT CHAO PHRAYA เนี่ยก็จะได้รับความสนใจต่อเนื่องมาโดยมาโดยตลอดทั้งงานนะครับพี่น้องชาวต่างจังหวัดก็สามารถเข้ามาร่วมได้นะครับเราจะมี พิเศษก็คือวันศุกร์วันเสาร์เราจะมีโดรนแล้วก็จะมี พลุนะครับก็จัดเต็มทุกวันครับ
สำหรับผู้ที่สนใจสามารถเข้าชมสีสันบรรยากาศบริเวณริมแม่น้ำในแต่ละพื้นที่หรือริมแม่น้ำฝั่งตรงข้ามจุดที่ทำการแสดงได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายและสามารถเข้าชมได้ทุกวันตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคมนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาสามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage VIJIT CHAO PHRAYA สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ